ครับเอ่อ PL's Collection ตัวที่ สี่ นะครับ ตัวนี้เป็นโชว่านะครับ จาก Dainichi Auction เบอร์ สี่สองศูนย์ นะครับ Offspring of MonaLisa นะครับ ในคลิปนี้เป็นคลิปที่ผมไปอัปเดตเองนะครับ ที่ Dainichi นะครับ November เอ่อ สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็คือพฤศจิกาที่ผ่านมานี่เองนะครับ ในคลิปนี้เป็นซันไซนะครับ ตัวนี้ผมประมูลตั้งแต่ประมูลไว้นะครับ ตั้งแต่ November สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ สองห้าหกสี่ นะครับ ก็ในคลิปนี้ เจ็ดสิบเอ็ด เซนนะครับ ตอนนี้ไซมัน หกสิบ เซนนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปตอนประมูลไว้ให้ดูด้วยนะครับ กับคลิปนะครับ ตัวนี้เป็นโชว่าที่มีลักษณะของหุ่นนะครับที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็เป็นโชว่าสต็อกตัวสุดท้ายนะครับ ที่ผมมีในญี่ปุ่นนะครับสำหรับพวกไซส์ใหญ่ๆนะครับ ก็เหลือตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นปลาที่มีความเรียบร้อยนะครับ สูงมากนะครับ คือตัวแดงตัวดำเขาเนี่ยมันดูแล้วมันไม่เลอะเทอะนะครับ คือลายมันอาจจะไม่ได้เยอะก็จริงนะครับ แต่ว่ามันดูเรียบร้อยดีนะครับ ทั้งแดงและดำเลยนะครับ ทุกทุกๆสีมันเหมือนกับ separate กันได้ค่อนข้างลงตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะคลิปนะครับ ตอนนิไซนะครับ ตอนประมูลให้ดูด้วยนะครับ ว่าตอนนิไซมันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ตอนขึ้นมาซันไซเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็จริงๆเปลี่ยนไปไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีไซส์นะครับที่โตขึ้นมา สิบเอ็ด เซนนะครับ แล้วก็ดำที่เอ่อ finishing เนี่ยดีขึ้นนิดหน่อยนะครับ แต่ก็จะเหลือบริเวณใบหน้านะครับ แล้วก็บนลำตัวบ้างนะครับ ก็ปีหน้าผมเชื่อว่าน่าจะสวยกว่านี้เยอะนะครับ ปี สอง ปี สาม ปีหน้านะครับ ก็จะเป็นช่วงที่น่าติดตามมากนะครับ ของปลาตัวนี้นะครับ <coughs> อ๋อ ดำตัวนี้มีคุณภาพสูงมากนะครับ คือดำเขาคมแล้วก็เอ่อเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไม่ได้แบบเป็นฝุ่นๆ ดำมันเป็นชิ้นๆดีนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นชิ้นใหญ่ก็ตามนะครับ แล้วก็ตัวหน้าเขาก็เอ่อเรียกว่ายูนิคนะครับ หน้าเขาน่ารักดีนะครับ หน้ามีจุดมีไฝด้วยนะครับ ดำที่ปากเขาก็คมนะครับ ขมับซ้ายก็คมนะครับ แล้วก็ดูกลางหน้าผากนะครับ เหมือนจะมีดำขึ้นมาด้วยนะครับ แต่ไม่รู้จะขึ้นเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็ตัวโมโตกุโระเนี่ย ตัวนี้สองข้างดู firm แล้วนะครับ แล้วก็ดู balance ดีด้วยนะครับ ทั้งสองข้างมีความกลม มีไซส์ของโมโตกุโระที่เท่าๆกันเลยนะครับ ทำให้ปลาตัวนี้ดูมีเสน่ห์มากขึ้นนะครับ เบนี้เขาก็สวยมากนะครับ เบนี้ใสนะครับ เอ่อ เรียบร้อยนะครับ คิวะโค้งนะครับ เป็นมารุโซเมะเกือบทั้งตัวนะครับตัวนี้ ครับก็ถือว่าเป็น Dainichi Showa ที่มีคุณภาพสูงมากนะครับ แล้วก็ body ของปลาตัวนี้เนี่ยสำหรับระยะยาวเลยนะครับ สามารถขึ้นไซส์ใหญ่ได้แบบ ง่ายๆนะครับ คือหัวเขาได้นะครับ ไหล่เขาได้นะครับ ความยาวช่วงตัวแล้วก็อัตราการโตเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากเหมือนกันนะครับ ซันไซเจ็ดสิบต้นก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับ Dainichi Showa นะครับ ก็เป็นปลาที่ดูง่ายแล้วนะ เพราะว่าสีมันคงไม่ได้แบบมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายไปกว่านี้ ขาดแค่เรื่องของไซส์นะครับ แล้วก็ระยะเวลานะครับ ให้มันขึ้นไซส์ใหญ่นะ แล้วก็คุมนะครับ โฮนะครับ สีให้ได้นะครับ มันก็จะสามารถประกวดในไซส์ใหญ่ๆได้นะครับ ตอนนี้ยังประกวดไม่ได้นะ เพราะว่า volume ไม่พอนะครับ แล้วก็ในเรื่องของสีเนี่ยผมว่ายังยังไม่พอนะครับ แล้วก็ลายบนตัวมันไม่ได้ฉูดฉาดมากเท่าไหร่นะครับ แบบนี้ก็ต้องขึ้นไซส์ใหญ่หน่อยนะ แล้วก็รอดำที่หน้านิดนึงนะครับ ให้ให้มันดู powerful มากกว่านี้นะครับ ก็ตัวนี้เป็น Dainichi Showa ที่ดีที่สุดเท่าที่ผมมีนะครับ ลูกค้าที่หา Dainichi Showa เจ๋งๆนะครับ คุณภาพแดงดำสูงๆ หุ่นดีๆเนี่ยตัวนี้ผมแนะนำเลยนะครับแดงบนหน้าเนี่ยถึงแม้จะเป็นจุดเล็กก็จริงนะ แต่เป็นจุดเล็กที่คมนะครับ แล้วก็มีคุณภาพนะครับ stable มากๆนะครับ เพราะว่าจุดเล็กๆแบบนี้ถ้าแดงมันไม่ได้ดีจริงๆนะครับ มันอาจจะหลุดได้เลยนะครับ ก็ตอนประมูลก็แบบนี้นะครับ ซันไซก็แบบนี้นะครับ เป็นแดงที่คุณภาพดีจริงๆนะครับ ก็เข้าคลาสของ PL's Collection ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จาก Overall นะครับ Dainichi Showa Sansai เจ็ดสิบเอ็ด เซน female นะครับ ตัวนี้ Offspring of MonaLisa นะครับ ตัวนี้ก็จะปิดประมูลวันที่ สิบเจ็ด นะครับ สองทุ่มตรงนะครับ ก็ราคาจบก็จะรวมค่าฝากนะครับ แล้วก็มีประกันชีวิตให้ด้วยนะครับ สุขสันต์วันสงกรานต์ครับ ขอบคุณมากครับ